อนไล่ประเด็นนายกรัฐมนตรีให้หมดท่านผู้ชม นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินเมื่อวานหลังประชุมครม.เดินกลับมาเข้ามาในตึกไทยคู่ฟ้าเจอเจอกับคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ซึ่งมารออยู่ทักทายกันก่อนเลยอาทานข้าวหรือยัง เหมือนคุ้นเคยกันมาก แล้วก็เป็นภาพอย่างนี้ท่านผู้ชม โดยน้ำตรีหารือกับผู้ว่ากทมชัชชาติสิทธิพันธ์บทสรุปก็คือการตั้งกรรมการเร่งรัดพัฒนากทม
อยากจะเปลี่ยน
คุณเศรษฐาเนี่ยบอกตอนเขารับตำแหน่งนายก
อิริยาบถ เวลาเรามี
คนสำคัญที่คิดถึงคนแรกคือคุณชัชชาติอยากจะคุยอยากสนับสนุนให้การทำงานลุล่วงด้วยดี
คุยกัน
เพราะ
เชื่อว่าวิธีอย่างนี้
กทมเป็นภาคส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศ
เพราะว่า
สบาย
ปัญหาเยอะ
ปัญหา
ไม่ต้องมี
ค่ะ
ใหญ่
และกับคุณชัชชาติเนี่ย
รู้จักกันมานานจำได้ยังบอกคุณชัชชาติเลยว่าคุณชัชชาติน่าจะสมัครเป็นนายกไปเลยคุณชัชชาติบอกขอเป็นผู้ว่าดีกว่าแล้วก็ให้ผมมามาเป็นนายกแทนเราจะได้ทำงานร่วมกันก็เหมือนพี่ๆน้องๆนั่งคุยกันสบายๆ
อืม แล้วก่อนจะมาคุยกันเนี่ยสัปดาห์ที่แล้วกินอาหารกลางวันแบบกันเองกับคุณชัชชาติกับคุณอนุทินรัฐมนตรีมหาดไทยซึ่งกำกับกทมใช่ไหม
ก็ดำริกันว่าจะตั้งคณะกรรมการชุดเล็กประมาณ หกถึงเจ็ด คนขับเคลื่อนกทมโดยใช้นโยบายเป็นหลัก
อืม
ใช้งบเนี่ยคงจะมีน้อยมากและรัฐบาลจะทำหน้าที่สนับสนุนการแก้ปัญหาอย่างน้อยทำอะไรได้ก็ทำก่อนเนี่ยค่ะ
อืม หนักไปเรื่องการประสานงานหน่วยราชการที่ขึ้นตรง ให้มา support คุณชัชชาติทั้งจราจรอาชญากรรม หน้าที่นายกก็คือสนับสนุนผู้ว่ากทมให้กทมเป็นเมืองน่าอยู่
หน้าที่ผมก็มี สนับสนุนน้องชายที่ดูแลภาคส่วนที่ใหญ่ของกรุงเทพมหานครนะครับจะช่วยสั่งการในหน่วยงานที่ทางท่านผู้ว่าไม่มีอำนาจสั่งการโดยตรงนะครับนะครับก็จะสั่งการผ่าน คณะทำงานเล็กๆของเราซึ่ง ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดเป็นรองนายก อนุทินก็จะเรื่องของการไฟฟ้าใช่ไหมก็ทำได้หลายอย่างเหมือนกัน
ครับ ครับ
นะครับกระทรวงคมนาคมก็มีเรื่องของการขุดเจาะใช่ไหมรถเมล์รถไฟฟ้า
รถเมล์ครับรถไฟฟ้า ครับ
นะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็เรื่องของการจราจร
ความปลอดภัย
นะครับความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวนะครับกำจัดการกินโกงไปตรงนี้ตรงนี้ก็ก็วันนี้เรามาพูดคุยกันก็เดี๋ยวจะมีคณะกรรมการเกิดขึ้นแล้วก็จะมีการนำเสนอผลงานนะครับหรือขั้นตอนการทำงานต่างๆให้กับพี่น้องสื่อมวลชนฟังอย่างต่อเนื่อง
นี่ ฟังคุณชัชชาติดูในประเด็นที่เรื่องตั้งกรรมการขึ้นมาทำงานกันเนี่ยท่านผู้ชมเป็นชุดเล็กๆเพราะถ้าชุดใหญ่เนี่ยมันจะทำงานอะไรลำบาก
ว่าปัญหาหลายอย่างหนึ่งที่ชัดเลยคือการประสานงานระหว่างหน่วยงานเพราะกทมเองก็มีอำนาจค่อนข้างจำกัดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีการประสานงานที่ที่เข้มข้นและมี มีทิศทางที่ชัดเจนจากฝ่ายบริหารเนี่ยผมเชื่อว่าปัญหาหลายอย่างที่เจอเนี่ยจะบรรเทาลงไปได้เยอะก็ได้มากราบเรียนท่านนายกครับว่าจริงๆแล้วแต่คำว่าคณะกรรมการเนี่ยเดี๋ยวตอนแรกที่คุยกันคือคือเป็นคณะทำงาน ก็ไม่กี่คนนะจริงๆแล้วก็อาจจะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรงคณะทำงานห้ามเกินพิซซ่าสองถาดคืออย่าให้เยอะเพราะคณะกรรมการเยอะเนี่ยมันไม่จบก็สั้นๆทานข้าวกันคุยกันแล้วก็อัปเดตกัน แล้วก็ได้กราบเรียนท่านนายกท่านก็ท่านก็เร็วท่านก็เห็นเห็นด้วยนะผมก็ดีมากเป็นนิสัยดีครับ
ท่านผู้ชมพิซซ่าสองถาดถ้าถาดใหญ่ก็แปดชิ้น
ค่ะ
สองถาดสิบหกใหญ่ไปถาดเล็กสี่ชิ้น สักแปดท่านก็น่าจะพอดีหรือยังไง
ค่ะ
แล้วก็บอกเลยนี่รู้จักกันมานาน แล้วก่อนหน้าเนี่ยคุณเศรษฐาทวีสินบอกเลยน้องไบรท์ จำได้ว่าคุณชัชชาติไปหาที่ทำงานเก่า ผมบอกคุณชัชชาติว่าน่าสมัครนายกไม่ต้องลงไปผู้ว่า คุณชัชชาติบอกโอ้อยากเป็นผู้ว่าดีกว่าให้คุณเศรษฐาไปลงนายกแล้วทำงานร่วมกันพี่ๆน้องๆไม่คาดฝันจริงๆว่านั้นมันจะมาเกิดขึ้นเมื่อวานนี้
ดร.ชัชชาติรู้จักกันมานานนะครับวันนี้ก็อย่างที่บอกคุยกันสบายๆเราก็มีการคุยกันตั้งแต่ก่อนโควิดอ่ะท่านจำได้ท่านมาหาผมที่ทำงานเก่าผมแล้วก็บอก ผมบอกเฮ้ยท่านท่านน่าจะมาสมัครเป็นนายกไปเลยไม่ต้องผู้ว่ผู้ว่าหรอก ท่านก็บอกว่า ท่านขอเป็นผู้ว่าดีกว่าไล่ผมมา มาลงเป็นนายกแทนเราจะได้ทำงานร่วมกันเหมือนพี่น้องๆมานั่งคุยกันอย่างสบายๆวันนั้นจริงๆเราก็ไม่คาดก็ไม่นึกไม่ฝันว่าจะมีอย่างบรรยากาศวันนี้ ที่เรามานั่งคุยกันอย่างพี่ๆน้องๆได้นะครับ พอผมเข้ารับตำแหน่งอาทิตย์ที่ผ่านมานี่ผมก็หนึ่งใน บุคคลสำคัญที่ผมคิดถึงคนแรกๆก็คือผู้ว่าชัชชาติซึ่งท่านเองท่านก็มาด้วยฉันทามติที่ร่วมล้น ล้านสี่ใช่ไหมครับซึ่งก็สูงมากในประวัติศาสตร์เลยนะครับก็ ถือว่าเป็น ภารกิจแรกๆที่ผมอยากจะทำอยากจะพูดคุยอยากจะสนับสนุน ท่านผู้ว่าชัชชาติให้ทำงานลุล่วงไปด้วยดีเพราะว่าอย่างที่ผมเรียนไปเบื้องต้นว่ากรุงเทพมหานครเป็นภาคส่วนที่สำคัญมากภาคส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนประเทศ
นี่ฮะท่านผู้ชม และแน่นอนต้องชนหมัดใช่ไหม
ค่ะ
มันมีภาพนั้นคุณชัชชาติออกไปก่อนเลย แล้วก็ต้องเป็นภาพสัญลักษณ์แบบนี้ท่านผู้ชมครับสื่อสารมวลชนได้บันทึกภาพกัน คุณชัชชาตินี่ก็เป็นอดีตสมัยเพื่อไทยยุคก่อนเนี่ยเป็นหนึ่งในสามแคนดิเดตจำได้ใช่ไหม
ค่ะ
แต่สุดท้ายมาเป็นผู้ว่ากทม ท่านผู้ชม นายกรัฐมนตรีประกาศเป็นอากอดด้วย มีก่อนนะ อ่าท่านผู้ชมฮะ